คุณไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์ คุณอยากเอาท่อดักดักน้ำไว้อะไม่ให้น้ำไปหา ไม่ให้น้ำมันออกไปละ คุณจะทำยังไง อย่างท่อตัวเนี้ย อ่ะ คุณใส่ไปตรงนั้น อ่า อย่างที่เขาเขียนมาว่า เขาเขียนในแบบมาว่า มันจะต้องเป็นท่อเหลี่ยมวิ่งมาอย่างนี้ แล้วก็มีแท้งลงตรงนี้ แล้วก็มีตัวจุดถ่ายน้ำ ถูกไหม ท่อตัวนี้เท่าไหร่ อ่ะ สิบสี่นิ้ว สิบสี่นิ้ว ถูกไหม คุณคิดว่าตรงช่วงสามทางนี้กี่นิ้ว ยี่สิบแปดนิ้ว ถูกไหมอ่ะ พื้นที่หน้าตักท่อ เนี่ย ตรงเนี้ยคุณตีท่อลงมาสิบสี่นิ้ว ถูกไหม ตรงนี้คุณก็ตีมาสิบสี่นิ้ว คุณคิดว่าตรงนี้เท่าไหร่ สองเท่า ถูกไหม เราถ้าคุณเอาสิบสี่มาสิบสี่
อืมอืมอืม
แล้วคุณต้องบวกสิบสี่บวกอีกสิบสี่
ครับ
เพราะนั้นมุมทะแยงของคุณคือยี่สิบแปดนิ้ว คุณเดินมาที่ท่อดักสิบสี่นิ้ว สิบสี่นิ้ว สิบสี่นิ้ว คูณสิบสี่นิ้ว อยากรู้ความเร็วในลม เราเดินอยู่ที่ สี่พัน ถูกไหม ความเร็วในท่อลมเราเท่าไหร่ สามพัน สามพันไหม ประมาณ สองพันแปดร้อย ความเร็วในท่อนี้ ในท่อ สิบสี่ นิ้วเนี่ย แอดที่ลม สี่พัน ซี เอฟ เอ็ม ความเร็วอยู่เท่าไหร่เฟิร์ส
ความเร็วอยู่สอง สองพันกว่าเลย
สองพันแปดร้อย
อ่าฮะครับใช่ครับ
ฟุต per minute เนี่ย สองพันแปด อันนี้ก็ต้อง สองพันแปด ถูกไหม ลองเอาไปที่ ยี่สิบแปด นิ้ว ยี่สิบแปดคูณยี่สิบแปด
หยุดไม่ได้
<laughs>
ความเร็ว ความเร็ว หนึ่งจุดศูนย์
ที่ลม สี่พัน ความเร็วเหลือเท่าไหร่
ผมสี่พัน ความปริมาตร ปริมาตรลมสี่พันความเร็วเหลืออยู่ประมาณห้าร้อยห้าสิบ
อืม เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
ต่างกันไหม ต่างไหม
ต่างเลยต่างตรงสองพันเอ็ด
เออ แล้วน้ำที่มันผสมมาในอากาศมันจะหล่นไปตรงไหน ของหนัก
หล่นอยู่ข้างล่าง
เออน้ำมันก็จะหล่นมาอยู่นี่
น้ำท่อน้ำท่อน้ำ
เพราะด้วยความเร็วมันพาไปไม่ได้ นึกออกยัง ด้วยความเร็วมันพาไปไม่ได้ ความเร็วมันพาไปไม่ได้
หนังลมพุ่งออกมา
น้ำไอ้ส่วนที่มันเป็นน้ำของหนักมันจะหล่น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 ลงมา มันไม่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปบนนี้แหละ เพราะด้วยความเร็วในท่อมันไปไม่ได้ นึกออกเนาะ
อืม
จำไว้เลยนะจำไว้นะอันนี้วิชาหากินเลยนะ วิชาหากินเลยเขาไม่มีสอนในตำราตำราไม่มีสอน นะครับในตำราเครื่องกลไดนามิก ไดนามิกไม่มีสอนนะครับ คุณไปเรียนสถาบันไหนจุฬา วิศวะจุฬาเครื่องกลลาดกระบังไม่มีใครสอนคุณนะครับเรื่องนี้ ไม่มีใครนะครับบอกได้เลยเพราะว่ามันยังเขียนบทความไม่ได้ มันไม่สามารถหาหลักบทความจริงได้แต่มันสามารถทำงานทำให้มันเกิดขึ้นได้ เห็นยัง เวลาเราออกแบบเราไม่ต้องการจะพาอะไรไปในลมเราต้องการที่จะพามันไป ช่วงแรกเราจะพามันไปแล้วเราจะเอามันไปไว้ที่ไหน ไปเปลี่ยนความเร็วลมภายในท่อทิ้งซะ ขยายมันซะลดความเร็วมันซะ ยังไงของที่มันมาไปกับลมมันก็จะเหลือนิดเดียวที่มันจะไป ยิ่งมันเป็นของเหลวระเหยออกมาเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนสถานะจะเปลี่ยนสถานะได้ดีกว่าลมก็คือการไปเปลี่ยนอุณหภูมิมันโดยฉับพลัน
เหมือนเราเหมือนว่าเราเพิ่มพื้นที่ของมัน
อืม
ถ้าถ้าเราใส่ถ้าเราใส่งอเก้าสิบเลย เนี่ยตรงตรงสาม
น้ำมันก็ยังวิ่งขึ้นไป
ทางวิ่งขึ้นไปเพราะว่าเพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้เพิ่มพื้นที่ให้มัน
มันวิ่งขึ้นไป ใช่ ให้มันตก
เออ ที่ นึกออก
มันก็คือหลักการเดียวเหมือนกับอย่างที่ พี่บอก น้องๆไปเมื่อกี้ว่าทำไมเราดูดมา สองจุดสาม เมตร per sec แต่ทำไมเราไปขยายมันเราต้องการให้มันตกอยู่ตรงนี้ เราต้องการให้มันตกอยู่ตรงนี้เราไม่ต้องการให้มันไปจากที่อื่นเราต้องการให้มันอยู่แค่นี้
เพิ่ม เพิ่มพื้นที่
เพื่อลดความเร็วเพื่อลดการพามันไป หนึ่งมันพาไปไม่ได้ด้วยอะไรหนึ่งตัวกรองละแต่คุณยังไม่ลดความเร็วยังไงมันก็พาจนทะลุได้ ถูกไหมอะยังไงมันก็มีเรื่องของการพาไปทะลุได้แต่ถ้าเมื่อใดคุณมีตัวกรองแล้วคุณก็ไปเพิ่มคุณลดความเร็วมันอีกมันก็จะอยู่กับคุณตรงนี้แหละมันจะไม่ไปตรงไหนละมันจะไม่ค่อยวิ่งไปหาที่อื่นละ นึกออกเนาะ วันหลังออกแบบอะไรจะได้ช่วยลูกพี่ออกแบบ เนาะจะได้คิดแล้วเรื่องพวกนี้พอเราได้ทำบ่อยๆนั่นคือวิชาชีพของพวกคุณที่ติดตัวไป วันนี้พรุ่งนี้พี่บอกเฮ้ยเอาวิชาพี่คืน พวกเองจะมาเปิดของแข่งกับพี่พวกเองจะมาเปิดบริษัทแข่งกับพี่พี่ไม่เคยกลัว นะพี่กลัวพวกเองจะไม่ทำตามแค่นั้นเองอะ เนาะไม่ต้องกลัววิชาความรู้เอาคืนได้เดี๋ยวลูกตะกั่วยิงทีเดียวหรือจ้างมือปืนยิงถ้ามันสืบสืบได้กูก็ติดคุกด้วยประมาณนั้นแหละไม่มีไม่ต้องกลัวเก็บเกี่ยวไว้ความรู้นะครับ มีคำถามถามอีกไหมในโจทย์ตรงนี้ รู้เยอะนะวันนี้ถือว่าบอกบอกลึกลึกซึ้งเยอะๆมากๆเลยเพราะนั้นเข้าใจแล้วนะในในตัวของ calculate ลม เข้าใจหมดไหมหมดไหมเดี๋ยวอันนี้พี่จะทิ้งไว้ให้แล้วเดี๋ยวพี่จะขอเพิ่มมาให้ นะได้เท่าไหร่เดี๋ยวจะเอามาให้เอามาให้เก็บน้องๆไว้ดู
เข้าใจที่มา
นะเอาไว้ใช้งาน
เข้าใจที่มาที่ไป
อ่า
รู้
อันนี้ก็ไม่ได้มีอันนี้ก็ไม่ได้มีใครสอนพี่นะพี่ก็ไม่ได้จบนะพี่พี่จบอิเล็กทรอนิกส์นะ
ที่มาที่ไป
พี่จบพี่จบช่างซ่อมทีวีที่มีหลอดนะ พี่ไม่ได้จบช่างพวกนี้นะทุกอย่างพี่ศึกษาเองหมดจากบนบนนี้หมดเหมือนกับน้ำเดี๋ยวพี่จะบอกน้ำอีกน้ำนี่ น้ำนี่ง่ายกว่าท่อลมเยอะ นะครับ มีคำถามไหมบน psychrometric ตรง slide chart เพราะนั้นตัวนี้สำคัญเก็บไว้ Copy ได้เก็บไว้ทำทำเสริมได้ทำเก็บไว้ นะครับเพราะว่าเราใช้ทุกวันทุกวันมันก็จะยับเยินยุ่ยยี่เหมือนพี่แหละ เนาะ อ่ะมีคำถามไหม ถ้าไม่มีเบรกก่อนเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องท่อน้ำต่อ
โอเค